ผ้าพันคอบ้าง
อยากได้ไหมครับ มีใครอยากได้ไหมครับ
ผ้าพันคอนะคะ ดูดีๆคล้ายๆสายสะพายนางงามเลยค่ะ
นราธิวาส FC ใครเป็นคนนราธิวาสครับ ไม่เอานะประเภทว่าเป็นบ้านเกิดอยู่นราแต่ไป
เดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์น้องก่อน ให้สิทธิพิเศษหน่อย
เดี๋ยวจะมารวมกันก่อน
วันที่ 6 เปิดตัวที่
ที่ลีโอค่ะ
ลีโอเลยครับ บอล ขออะไรอย่างเนี่ย ที่เอาตัวออโต้รันออก
I come from Brazil, in South America, it's different. The players, even they have 12 years old, 15 years old, they already have motivation for play. What I
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Thaileague Expo 2011 นั่นเองค่ะ และตอนนี้ค่ะนะคะก็อยู่กับบูธของยามาฮ่านั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะยามาฮ่าก็ได้มาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ได้นำมอเตอร์ไซค์ของยามาฮ่าค่ะ หลากหลายรุ่นด้วยกันนะคะ มาให้ทุกท่านได้ชมกัน รวมไปถึงค่ะเกมสนุกๆตรงด้านนี้นั่นเองนะคะนั่นคือการเตะลูกบอลนะคะ คนไหนที่บอกว่าเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราทำได้เดี๋ยวมีของที่ระลึกมอบให้ค่ะนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอบอกนิดนึงคนไหนที่บอกว่าชื่นชมในเรื่องของการเตะฟุตบอลค่ะนะคะ วันนี้เรามีงานกันเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นนะคะนั่นคือวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นั่นเอง ถ้ายังไงค่ะ คนไหนที่บอกว่าชื่นชอบในเรื่องของฟุตบอลนะคะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ ได้มาร่วมกิจกรรมได้ที่บริเวณหน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา3คนนะคะเป็นตัวแทนจากบูธของสปอนเซอร์ค่ะ ดิฉันน้ำค่ะ
ดีไซน์ค่ะ แย้ค่ะ
ค่ะ พวกเรา3คนนะคะอยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะนะคะมาพบกับพวกเราได้ค่ะ ที่งานของ Thai League Expo นั่นเองนะคะ ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่ มาร่วมกิจกรรมเยอะแยะเลยนะ อย่างเช่นบูธสปอนเซอร์ของเราค่ะนะคะวันนี้ก็มีเครื่องดื่มมาแจกด้วยนะคะอย่างที่มือของน้องสองคนแบบนี้นี่เลยนะคะมารับได้ฟรีเลยนะคะ ตลอดทั้งวันค่ะที่บูธของสปอนเซอร์นะคะ ก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย